แม่ใหญ่ไรเดนเบิ่มเบิ่ม rerun กลับมาอีกแล้วนะครับ จะมือใหม่มือเก่ากดมาคุ้มแน่ อย่าพลาดตู้นางเด้อ และผมก็อยากบอกว่านางเนี่ยไม่ได้ปั้นลำบากหรือทำ artifact ยากเย็นอะไร คนเกลือๆก็เทพได้สบายๆเลย มาปูเสื่อเร็วๆเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงประสบการณ์และการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นนะครับผม อาจคลาดเคลื่อนหรือไม่ถูกบ้าง อันนี้สามารถแนะนำได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ อย่าด่ากันก็พอเด้อ เทพสายฟ้า Raiden Shogun หรือ เอ เป็นตัวละครตำแหน่ง ดี พี เอส หรือ Sub ดี พี เอส ก็ได้แล้วแต่สาย โดยตัวเจ๊แกนะครับจะเน้นทำ damage จาก ulti เบิ่มๆในสาย ดี พี เอส แล้วก็เน้นการแปะธาตุไฟฟ้าจาก skill E ในสายมะเฟืองนั่นเอง ซึ่งอยากบอกว่าสายเนี่ยลิงจัดๆ damage ที่บึ้มบั้มมาก แถมเจ๊แกนะครับเป็นตัวช่วยเรื่องพลังงานให้กับทีมอีกด้วย ก็ถือว่าเป็นตัวครบเครื่องที่ควรมีติด ไอ ดี กันเลย สุดจัด เรื่อง skill ผมขอข้ามตีปกติไปเลยแล้วกันนะสำหรับ skill E เนี่ยจะเป็นการเสกดวงตาขึ้นมาบนหัว ซึ่งมันจะช่วยทำ damage เพิ่มเติมเวลาตีมอน แล้วก็แปะไฟฟ้าไปด้วยนั่นเอง ง่ายๆ ไม่ซับซ้อน ส่วน skill ulti นะครับจะเป็นการชักดาบบูบาซอสออกมาจากภูเขาอันยิ่งใหญ่ของนาง เพื่อทำ damage เบิ่มๆและตีเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลย และถ้าทุกคนสังเกตหลอดไฟงานวัดข้างหลังตัวละครนะครับผม ซึ่งอันนี้มันก็มี mechanic ของมันนะครับโดยหลอดไฟเนี่ยจะสะสมเมื่อตัวอื่นในทีมเรานะครับกดใช้ ulti ซึ่งเวลาไรเดนเนี่ยกด ulti มันก็จะใช้แต้มหลอดไฟนี้ทั้งหมดนะครับสรุปก็คือยิ่งสะสมเยอะ ulti เราก็ยิ่งแรงนั่นเอง และสุดท้ายก็คือตอนใช้ ulti ตีมอนเนี่ยมันก็ช่วย gen พลังงานให้กับทีมด้วย อันนี้ทีเด็ดเลย มาที่ passive แรกกันนะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยก็คือเวลาที่ตัวละครเราเก็บลูกแก้วพลังงาน มันก็จะสะสมไปในหลอดไฟวัดด้วยนะครับ passive ต่อมาก็คือค่า อี อาร์ ที่เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของไรเดนนะครับ ทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเอาไป buff damage ให้เจ๊ แล้วก็ buff การฟื้นพลังงานของทีมใน skill ulti ด้วย ดังนั้นแน่นอนว่าเน้น อี อาร์ เบิ่มๆเลย ส่วน passive สุดท้ายก็คือการใช้เงินลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออัพขั้นดาบแล้วก็หอกนะ เออ อันนี้เกือบลืม คือนางมี passive ลับอยู่ ก็คือนางทำอาหารไม่ได้เว้ย ก็คือไม่ได้เลย สงสัยกลัวไฟไหม้เมืองจะรั่ว
Are you sure about that?
สำหรับการอัพ skill นะครับ ให้เน้น ulti มาก่อนเลย แล้วก็ตามด้วย skill E ในสาย ดี พี เอส นะ ซึ่งถ้าใครเล่นเป็นตัวแปะไฟฟ้าเฉยๆเนี่ย ก็ให้ E นำก็ได้นะครับ ยืดหยุ่นกันไป ส่วนตีปกติไม่ต้องอัพก็ได้นะครับผม ไม่ได้ใช้เด้อ เพราะว่า damage ส่วนใหญ่เนี่ยมันใช้ตัวคูณของ skill ulti หมดเลย ฉะนั้นข้ามโลด สำหรับกลุ่มดาวนะครับ ตัว ซี หนึ่ง เนี่ยจะช่วยการสะสมแต้มหลอดไฟงานวัดนะครับผม ก็คือเก็บเร็วตีแรงจบ ซี สอง ulti เจ๊แกจะไม่สน def นะครับ ก็คือแรงขึ้นนั่นแหละ อันนี้ไม่ซับซ้อนเนาะ ง่ายๆ ซี สาม เพิ่มเลส skill ulti ซี สี่ หลังจากหมดเวลา ulti แล้วเนี่ย มันก็จะ buff โจมตีให้ทั้งทีม เออ อันนี้ไม่รวมเจ๊แกนะ เออ มาแปลกแล้ววะ ซี ห้า เพิ่มเลส skill E และ ซี หก ถ้าใช้ ulti ตีมอนนะครับ มันก็จะลด cooldown ulti ทั้งทีมเราสูงสุด ห้า วินะ แน่นอนว่าอันนี้ไม่รวมเจ๊แกอีกแล้วนะ จะรั่วสำหรับ C ที่น่าสนใจนะครับ ผมให้ที่ ซี ศูนย์ ก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าตัวนางเนี่ยโคตรเก่งแล้ว จะเอาไปเล่นกับไม้สบายๆ หรือสาย ดี พี เอส ก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็เล่นอยู่ไม่ขี้เหร่เลย ส่วนที่แนะนำจริงๆนะครับ จะเป็น ซี สอง ก็อย่างที่บอกนะครับ เพราะว่ามันแรงขึ้นมาแบบตรงๆเลย ไม่ต้องทำเงื่อนไขใดๆ ก็เลยเป็น C ที่คุ้มที่สุดละ ส่วนที่เหลือเนี่ยถ้าไม่อวยก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับผมไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เอาเพชรไปเปิดตัวอื่นเพิ่มเถิดนะ เรื่องของอาวุธนะครับจะแบ่งเป็น สอง สายละกันสำหรับสาย ดี พี เอส Best Slot นะครับแน่นอนว่าคือประจำตัวเนาะตัวนี้เนี่ยใครจะเปิดก็จัดไปได้เลย ถัดมาก็จะเป็นโฮมาซึ่งก็ใช้ยากแต่ว่าได้เลือก stat ส่วนสีดาวนะครับแนะนำเป็นหอกปลาเลยนะครับผมก็คือแนะนำให้ไปตกปลาเลยนะ ดีจริงๆ ก็คือถ้าไม่มีประจำตัวเนี่ยแนะนำให้ข้ามมาตัวนี้ได้เลย ไม่ยุ่งยากฟรีด้วยก็ไปเลือกกันได้เลย ส่วนสาย เอ็ม ซึ่งเน้นชำนาญธาตุก็จะมีเป็นตัวดากอนเบนกับหอกครับก็ใช้ได้ทั้งของอินาซึมะและก็ซูเมรุเลย ซึ่งทั้งหมดก็ดูได้ในตารางนี้เลยนะครับ ถ้ามีที่ผมตกหล่นอะไรก็สามารถเพิ่มเติมได้ในคอมเมนต์เลยเด้อ เรื่อง Artifact แน่นอนว่าก็มี สอง สายเหมือนกันเลยนะครับสำหรับสาย ดี พี เอส เนี่ยก็ให้ใส่เป็น สี่ Emblem ได้เลยเนาะจาก dungeon นิรันดร์สุดเกินนั่นเองได้ใช้หลายตัวเลย stat หลักนะครับหมวกเป็น cri ถ้วยเป็นไฟฟ้าหรือโจมตีก็ได้ นาฬิกาเป็นโจมตีหรือฟื้นฟูนะครับสำหรับ stat โดยรวมผมต้องบอกว่าสาย ดี พี เอส เนี่ยค่อนข้าง balance ยากนิดหนึ่งเพราะว่านางเนี่ยต้องใช้ทั้ง cri โจมตีและฟื้นฟู ซึ่งฟื้นฟูที่ต้องการเนี่ยต่ำๆมันก็ประมาณ สองร้อย บวกๆเลยนะครับอันนี้ต่ำมากๆแล้วนะ ก็สู้ๆแล้วกันนะครับผมดันนิรันดร์ฟาร์มสักวันเดี๋ยวก็มีวันของเรานะสำหรับสาย อี เอ็ม ก็ให้ใส่เป็น สี่ Guided Dream หรือว่า สี่ Flower of Paradise Lost ก็ได้นะครับผม หรือถ้าหาไม่ได้เนี่ยจะยำเป็น สอง อี เอ็ม ก็แจ่มเหมือนกันนะครับสำหรับ stat เนี่ยก็ให้เน้นไปที่ชำนาญธาตุล้วนๆได้เลยเนาะแล้วไปเล่นกับไม้จบไม่ยุ่งยากเหมือนอีกสายหนึ่งมือใหม่ทำตามได้เลยนะครับซึ่งใครที่กดแค่ ซี ศูนย์ เนี่ยผมแนะนำสายนี้เลยดีจริง มาต่อกันที่เรื่องของทีมนะครับสำหรับทีมแรกเนี่ยจะเป็นทีม Hypercarry เน้น damage เบิ่มๆเลย โดยผมจะใช้เป็นไรเดน เบนเน็ต คาซึฮะ และซาระ ซึ่งตัวซาระเนี่ยผม fix ว่าต้อง ซี หก เท่านั้นนะครับถึงจะเล่นคุ้มเนาะเพราะว่า buff เทพอยู่ที่ ซี หก เลย ในทีมนี้เนี่ยการ set up นะครับจะให้แปะไฟฟ้าและให้คาซึฮะกด E buff ก่อน จากนั้นเนี่ยให้เบนเน็ต ulti ซาระ อี คิว และสำหรับไรเดนมา ulti เบิ่มๆได้เลย ซึ่ง damage ที่ได้เนี่ยก็จะเบิ่มๆคือลือเลยนะครับผมขณะ artifact ผมเน่ามากๆ แล้วก็กินอาหารที่เป็นการเพิ่มแค่ crit rate เท่านั้นยังขึ้น สามแสน ได้สบายๆ ดีจัด ทีมต่อมานะครับจะเป็นทีมยอดนิยมก็คือทีม National นั่นเอง โดยผมใช้เป็นไรเดน เบนเน็ต เซียงหลิง และชิงชิว ก็แก๊งเดิมอะซึ่งอันนี้ผมคงไม่ต้องบอกวิธี set up นะครับ เพราะทุกคนคงรู้กันอยู่แล้วเนาะ คือต่อให้เล่นมั่วๆก็ยังเก่งได้ ไม่มีข้อกังขาใดๆกับความเทพของทีมนี้เลย ทีมสุดท้ายนะครับจะเป็นทีมสาย อี เอ็ม ก็คือทีม Hyper Bloom นั่นเอง อันที่จริงจะเอาชิงชิวมานะครับ แต่ว่าผมเอาฟูริน่ามาทีมนี้เพราะว่าชอบเฉยๆแหละ ก็จะมีเป็นไรเดน ฟูริน่า เหยาเหยา และนาฮิดะเหมือนเคย โดยไรเดนนะครับจะใส่เป็น สี่ Guided Dream อี เอ็ม ล้วน และอาวุธนะครับเป็น Dragon Bane เนาะ การ set up นะครับจะเริ่มจากไรเดน E ไปก่อน สลับฟูริน่า อี คิว เหยาเหยา ulti นาฮิดะ อี คิว ทำมะเฟือง สุดท้ายเนี่ยไรเดนออกมา ulti เป็น driver ให้กับทีม คือต้องบอกว่า damage ที่ได้เนี่ยบึ้มบั้มมากๆ การที่ไรเดนสาย อี เอ็ม มาเป็นตัวระเบิดมะเฟืองนี่คือ the best combination เลย โคตรโหด มาถึงช่วงหมอป้ายยานะครับ มามาเดี๋ยวผมจะสะกดจิตให้ว่าทำไมเราถึงต้องกดเจ๊ม่วงนะ ข้อแรกเลยก็คือ
บูบา
คือเจ๊แกเนี่ยเป็นตัวที่ครบเครื่องมากๆนะครับผม ทั้งยืนสนามทั้งนอกสนาม แล้วก็เรื่องการเจนพลังงานให้กับทีม ซึ่งน่าจะดีที่สุดใน game แล้วนะตอนนี้นะ และคือ c ศูนย์ เนี่ยเราไม่ต้องไปเล่นสาย ดี พี เอส ก็ได้เนาะ มือใหม่ไปเล่นสาย em ได้เลยนะครับผมทำ stat ง่าย เล่นสบาย เป็นตัวละครคุณภาพครับแก้วอีกตัวหนึ่งเลยนะ กดเถอะหมูเฮา ข้อที่สองก็คือเจ๊แกเนี่ยเบิ่มเบิ่มหมายถึงตำแหน่งเบิ่มเบิ่มอะนะ ซึ่งผมนะครับก็อวยเจ๊แกตั้งแต่ patch สองจุดศูนย์ แล้วเนาะ เป็นตัวอวยตัวแรกก็ว่าได้ ก็คือเห็นหน้าตอนแรกแล้วก็แบบว่าหืมเจ๊แกสวยมาก ถึงแม้ว่านางจะเป็น NEET อยู่บ้านไม่ทำอะไรเลยก็เถอะ แต่ก็ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งความอวยของเราได้ กดเลยสิ กดเลย
เบิ้มเบิ้ม
ข้อสุดท้ายก็คือสำหรับคนที่สะสมเทพอยู่เนี่ยก็ไม่ควรพลาดนะครับ ก็คืออย่างที่บอกหลาย ๆ คลิปว่าตัวเทพประจำเมืองเนี่ยมันโหดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าตำแหน่งเบิ่มเบิ่มขนาดเนี้ย ไม่ว่าจะเนื้อเรื่องเดือดๆหรือบทเดือดๆเนี่ยยังไงก็ต้องมีเจ๊ม่วงแกร่วมเฟรมอยู่แล้ว ก็อย่าพลาดเลย สำหรับเนื้อหาของ Raiden ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมคิดเห็นอย่างไรชอบตัวนี้กันไหมก็อย่าลืมมาพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยเด้อคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับขอให้ได้ตัวอวยกันทุกคนเลยและถ้าใครไม่อวยเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะ make you อวยด้วย
เบิ้มเบิ้ม